สวัสดีค่ะ แม่ค้าข้าวราดแกงนอร์เวย์พี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ลูกค้าเงียบเงียบ ขายที่ท่าเรือนะคะ ขายที่ท่าเรือเฟอร์รี่ เรือกำลังเข้าท่า ช่วงนี้ก็มันมันกลายฤดูท่องเที่ยวแล้วเนาะพี่น้องกลายจะเริ่มจะเข้าฤดูใบไม้ร่วง มันก็อากาศก็จะขมุกขมัวฝนตกบ่อยช่วงนี้ ขายของก็บ่ค่อยนั่นปานใด แต่ว่าเราก็ดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆ <laughs> เปิดเที่ยงนะคะ อันนี้ยังไม่ถึงเวลาเปิดดี แต่พอเราเปิดไอ้ตรงประตูข้างหน้านี้ลูกค้าก็มาซื้อมาแล้วสองรายนะคะ อันนี้อีกสิบห้านาทีจะถึงเวลาเปิดร้าน แต่ถ้าลูกค้ามาเราก็ขายนะพี่น้อง ขายของกับสิบปี ปีนี้ปีที่สิบพอดีพี่น้อง เมนูก็เก่าๆ ไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็ไก่คลุก เอ่อ ซอสปอเปี๊ยะนะคะ ผัดหมี่ซั่ว แกงพะแนง ปอเปี๊ยะทอด แล้วก็ไก่คลุก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไก่ เอ่อ ไก่ชุบเกล็ดขนมปังจ้ะ มีเท่านี้ อะ อันเมนูพี่น้อง แล้วก็มีอันผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานนี่ เนื่องจากว่าหม้องวางเรามัน มันบ่พอเนาะ เราก็เลยเฮ็ดตามสั่ง แต่ลูกค้ามาซื้อค่อยเฮ็ด ปกติก็บ่มีอันนั่นดอก แต่ว่าสองสามปีนี้เพิ่มมาเพราะลูกค้าถามหลายนะจ๊ะเนาะ ในร้านก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นตู้คอนเทนเนอร์เด้พี่น้อง ตู้คอนเทนเนอร์ยาวเจ็ดเมตร ประมาณนี้จ้ะ ขายอยู่ท่าเรือ ถ้าช่วงนักท่องเที่ยวเขาหลายๆก็เรือพู้น อั่น รถจอดพู้นยาวเป็นกิโลนะพี่น้อง ก็ขายของดีบ่ได้เงิบบ่ได้เงยพู้นล่ะ ถ้าช่วงขายดี ถ้าช่วงซัมเมอร์อีหลีอีหลอ แต่ว่าช่วงนี้มัน มันเดือนสิงหาแล้วเนาะ มันก็เริ่ม เริ่มจะหนาวแล้ว อากาศก็เริ่มลดลง สิบสี่สิบห้าองศา มื้อ มื้อนี้ไคแหน่ฝนบ่ตก แต่ว่าก็บ่มีแดด มื้อวานนี้ตกเบิดมื้อ ไคอยู่บ่ลม ขายของก็บ่ดีปานใดช่วงนี้ก็ได้มื้อละสามสี่พันคนนะจ๊ะเนาะ หม้องนี้จะมีเรือสอง สอง สองฝั่งหม้องป้ายอยู่นี่มันเป็น สิเป็นเกาะเนาะ มันจะมีเรือไปทางภาคเหนือ อัน อันเรือลำนี้สิไปทางภาคเหนือ อีกลำหนึ่งสิไปทางภาคใต้บ่ทันได้เข้าท่าจ้ะ มาเด้อ มาเที่ยวนอร์เวย์พี่น้องเอ้ย <laughs> แมวกวักก็ขยันขันแข็ง <laughs> วิวธรรมชาตินะจ๊ะเนาะ ภูเขา ช่วงทะเลหม้องนี้มันสิเป็นภูเขากั้นเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยคลื่นบ่ค่อยค่อยแรงปานใด ไปฟากทางพู้นก็สิเป็นภูเขาเด้พี่น้อง เอ๊ยสิเป็นทะเล มันมีภูเขาอันนี้มามาคั่นกลางมันก็เลยบ่คลื่นสิบ่แรงปานใด ถึงสิลมแรงปานใดก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะจ้ะเนาะ มาแล้วลูกค้า วางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ